สวัสดีครับทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเซอร์ไพรส์นะครับ ข้าวผัดนะครับ เป็นข้าวผัดอะไรข้าวผัดไส้กรอกนะครับ ข้าวผัดทะเลรวมเลย อันนี้ผมทำเองนะ อร่อยมากเลยนะครับ ทุกคน วันนี้ผมก็อัดคลิปเสร็จแล้วนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็จะมา เอ่อกินข้าวนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปเสร็จแล้วไอ้เรื่องเตือนภัยมิจฉาชีพคนละครึ่งพัดนะครับ อย่าไปกดอะไรเนี่ยนะเออนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวจะมากินข้าวให้ดูเลยนะครับอ่า อันนี้ถ่ายเล่นๆนะไม่ถ่ายจริงจังนะครับไม่ถ่ายนานอะไรไม่ถ่ายล้อเลียนใครนะ <laughs> เนี่ยครับทุกคนอ่า นี่ ทะเลทะเลครับทะเล กินก่อนกินข้าวจากคลิปก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับครับบ๊ายบาย